บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดเดือนพฤศจิกายน 2568 คน 5 กลุ่มนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกบัตร ดูเลยเป็นคุณไหม คน 5 กลุ่มนี้ไม่ได้เงินและถูกยกเลิกบัตรในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนพฤศจิกายนครับ หมายความว่าในเดือนพฤศจิกายนคน 5 กลุ่มนี้จะไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อครับ เพราะว่าคุณจะโดนยกเลิกไปก่อน ดังนั้นมีอยู่ 5 กลุ่มคน คน 5 กลุ่มนี้ที่จะโดนนะดังนั้นเนี่ยมาดูกันว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่จะโดนยกเลิกในส่วนตรงนี้ครับ เริ่มต้นครับในส่วนกลุ่มที่1ครับที่โดนยกเลิกคือกลุ่มที่แลกเงินสด กลุ่มที่ชอบ แลกเงินสดเป็นชีวิตจิตใจครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะโดนกัน ซึ่งในปัจจุบันนะครับหลายๆท่านก็ไม่ได้แลกกันแล้วนะแต่หลายๆคนเนี่ยยังคงแลกกันอยู่ ซึ่ง เงินตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแลกเงินสดได้นะครับ หากเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาต้องการให้คุณเป็นเงินสดเนี่ยเขาให้ไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้เขาเลยกำหนดเงื่อนไขนะครับ ให้เติมเงินของส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อสินค้า เงินก๊าซหุงต้ม เงิน ค่าเดินทางนะครับ ใส่ไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกลุ่มที่แลกเงินสดเนี่ยกลุ่มที่นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ไปแลกเงินสด ทั้งกลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์ที่ไปแลกเงินสดครับ และกลุ่มร้านค้าที่รับแลกเงินสด กลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะโดนกันทั้งสิ้นครับดังนั้นเนี่ย คุณหากคุณเป็นกลุ่มแลกเงินสดครับ จะโดนยกเลิกแน่นอนนะดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆครับก่อนที่คิดว่าจะไปแลกเงินสด ให้คิดเอาไว้อีก ก๊อกหนึ่งอีกชั้นหนึ่งครับว่าถ้าแลกเงินสดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะโดนยกเลิกบัตรได้นั้นเนี่ยอย่าพลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ย พลาดเพราะการประมาท นะครับผมถือว่าเป็นความประมาทนะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยเขาได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่า เราไม่สามารถที่จะแลกเงินสดได้การแลกเงินสดเนี่ยคือถือว่าเป็นการกระทำที่รัฐมองว่าผิดเงื่อนไขของโครงการครับดังนั้นไม่ควรแลกเงินสดนี่คือกลุ่มแรกครับที่ จะโดนยกเลิก นะกลุ่มแลกเงินสดครับ ต่อไปครับเราไปกันต่อกลุ่มที่2ที่โดนยกเลิกครับก็คือกลุ่มที่ใช้เงินผิดประเภท ใช้เงินผิดชนิดนะครับสำหรับกลุ่มใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดเนี่ย ทำไมถึงผิดประเภททำไมถึงผิดชนิดแล้วมีประเภทไหนบ้าง หลักๆแล้วครับเงินที่คุณได้รับ ที่เป็นประจำอยู่ตลอดทุกวันนี้นะครับก็คือเงิน ซื้อสินค้า300นะ เงิน ก๊าซหุงต้มนะครับ80 บาทต่อ3เดือนแล้วก็เงิน750 บาทคือเงิน ค่าเดินทางนะครับเงินเหล่านี้เนี่ยคือจะได้เข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับคุณไม่สามารถนำเงินเหล่านี้นะครับมาแลกเงินสดได้นะ ซื้อสินค้า การ์ดนะครับ แล้วก็เดินทาง ซึ่ง ไม่สามารถที่จะใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดหมายความว่าสลับกันใช้ ถ้าเกิดถูกชนิดเนี่ยก็คือซื้อสินค้าก็ซื้อสินค้ากาหุงต้มก็ซื้อกาหุงต้มเดินทางก็นำไปเดินทางอย่างเงี้ยคือถูกสีเขียวเนี่ยคือถูกแต่การที่ผิดนะครับก็คือ เอาเงินซื้อสินค้ามาซื้อกาหุงต้มเงินซื้อสินค้ามาเดินทาง เอาเงินเดินทางมาซื้อสินค้าเอาเงินเดินทางมากาหุงต้ม เอาเงินกาหุงต้มมาซื้อสินค้านะครับหลายๆคนโดนกันเพราะสาเหตุนี้แล้วก็เอาเงินกาหุงต้มมาเดินทาง ที่ผมเขียนสีส้มแดงเนี่ย ผิดหมดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการใช้เงินผิดประเภท คือใช้สลับกันใช้เงินผิดชนิดครับ อันนี้เนี่ยคือไม่ตรงตามเงื่อนไขของโครงการ การทำแบบนี้ครับรัฐก็มองว่าคุณผิดอีก คือบางท่านอาจจะเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อมันแบบนี้คือผิดนะอันนี้ก็เข้าใจนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเกิดความสับสนได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยร้านข้าวหุงต้มกับร้านซื้อสินค้าบางทีเป็นร้านเดียวกันแล้ว เขาใช้สิทธิ์ให้เราผิดนะครับ ถ้าไปซื้อก๊าซหุงต้มเนี่ยคุณควรใช้สิทธิ์80 บาทต่อ3เดือนตรงนี้นะไม่ควรจะเอาเงินซื้อสินค้าไปใช้นะครับเพราะว่า คือในแง่ของ การที่คุณใช้ตรงนี้เนี่ยแทนที่เงิน80ตรงนี้จะได้ใช้ออกไปเพราะว่าคุณจะได้ไปซื้อก๊าซหุงต้มคุณดันต้องไปเอาดึงเงินของ300ตรงนี้มาใช้นั้นเนี่ย คุณต้องใช้ให้มันถูกหมวดหมู่เท่านี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ง่ายๆเท่านี้เองสำหรับกลุ่มที่2ใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิด ก็จะโดนยกเลิกนะครับกลุ่มที่3ที่โดน ยกเลิกครับ ก็คือกลุ่ม ซื้อสินค้าในหมวดของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ สุราและก็เบียร์ หมวดสินค้าเหล่านี้ครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ยเป็นหมวดสินค้าที่รัฐมองว่า ไม่สามารถที่จะนำสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อได้นะครับถึงแม้ว่าหลายๆท่านนะครับก็ จะดื่มสุราดื่มเบียร์เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า คือการสังสรรค์มันมีได้แต่ ก็อย่าเอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปใช้เท่านั้นเองคุณแค่เอาเงินสดไปซื้อครับสลับยักเอาเงินสดไปซื้อเนี่ยขยับไปซื้อตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา นะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยดันเอาสิทธิ์สวัสดิการไปซื้อใช้ตรงนี้นะครับและรัฐตรวจเจอเนี่ยก็โดนจริงๆเนี่ยเขาป้องกันไว้ให้แล้วนะครับรัฐเนี่ยเขาเลือกร้านค้าที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ขายอยู่แต่หากร้านค้าเนี่ยบางทีเขาผมเข้าใจครับว่าร้านค้าเขาแอบเอามาขายได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าโดนนะครับโดนกันทั้งร้านค้าทั้งคนที่ใช้สิทธิ์เลยดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องใจเย็นๆ คิดให้ดีๆนะครับก่อนที่จะไปเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ยโดยใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการไปซื้อเพราะไม่งั้นจะโดนยกเลิกบัตรได้นะครับตรงนี้ใจเย็นๆนะ โอเคนี่คือในส่วนของข้อที่3นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเนื่องกันครับข้อที่4ครับคือซื้อสินค้ากลุ่มบุหรี่ยาสูบเพราะห้ามซื้อบุหรี่กับยาสูบเป็นหมวดสินค้าที่ห้ามซื้อเหมือนกันหากคุณเอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปซื้อบุหรี่ยาสูบครับสินค้าประเภทนี้เนี่ยรัฐก็มองว่าผิดเงื่อนไขโครงการเช่นเดียวกัน ดังนั้นบุหรี่กับยาสูบก็ไม่ควรเอาไปซื้อร้านค้าจริงๆก็ไม่ควรเอามาขายนะครับเพราะถ้าเอามาขายก็คือผิดกฎเหมือนกันสำหรับร้านค้า คนใช้สิทธิ์ก็ ผิดเหมือนกันดังนั้นเนี่ยต้องระวังครับให้ดีเหมือนกับสุรากับเบียร์เลยถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยให้นำเงินสดไปใช้เท่านั้นเองก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับข้อที่4ครับซื้อสินค้าในกลุ่มบุหรี่กับยาสูบพอห้ามซื้อครับอันนี้เนี่ย4ข้อนะ4กลุ่มคนแล้วนะครับที่โดนยกเลิกบัตรกลุ่มคนสุดท้ายครับกลุ่มที่5ที่โดนยกเลิกคือ กลุ่มที่ฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยไว้กับร้านค้าครับอาจจะมองว่าการฝากบัตรสวัสดิการเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าบัตรสวัสดิการณปัจจุบันเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่แล้ว บัตรประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับคุณไม่ควรจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปไว้ให้กับใคร นั้นเมื่อคุณฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับร้านค้าเนี่ยมันก็เหมือนคุณ เอาข้อมูลส่วนตัวนะครับฝากไว้กับใครคนใดคนหนึ่งซึ่ง อันนี้เนี่ยมันผิดอย่างมากนะครับรัฐก็เลยมองว่าอันนี้เนี่ยคือการกระทำที่ผิดทำให้ส่งผลให้รัฐเขาสามารถที่จะยกเลิกสิทธิสวัสดิการของคุณออกไปได้เลย ดังนั้นนี่คือทั้งหมด5กลุ่มคนนะครับซึ่ง5กลุ่มคนนี้เนี่ยมีคนโดนยกเลิกกันจริงๆนะครับก็อยากจะให้เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ให้ทำความเข้าใจจะดีกว่าแล้วก็ใช้ให้ถูกกฎเงื่อนไขของเขาไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้ผิดจริงครับรัฐเขาทำอะไรคุณไม่ได้ แต่หากว่าถ้าเกิดว่ารัฐตรวจสอบแล้วเขาสุ่มตรวจเนี่ย แล้วค้นพบว่าคุณผิดจริงอันนี้รัฐเขาเล่นงานคุณได้นะอย่าเปิดช่องโหว่นะครับให้รัฐเนี่ย เขาเล่นงานคุณได้นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ย คุณก็อย่าไปผิดเงื่อนไขของเขาทั้ง5กลุ่มคนนี้อย่าไปอยู่เลย นะมีใครมาชวนคุณไปแลกเงินสดชวนคุณไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปซื้อเบียร์เหล้าไปซื้อบุหรี่โดยใช้สิทธิสวัสดิการเนี่ยบอกว่าร้านนี้ดีนะใช้สิทธิ์ได้ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งไปใช้เลยเพราะว่าเดี๋ยวพลาดรัฐไปสุ่มตรวจวันนั้นพอดีโอ้โดนกันทั่วหน้าหรือฝากบัตรสวัสดิการครับบางทีเนี่ยเขาให้ค้ำบัตรสวัสดิการไว้ก่อนแล้วเบิกเงินเดือนหน้ามาใช้ อย่างนี้ก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าโดนกันด้วยสาเหตุนี้กันทั้งหมดหรือ คุณมี สาเหตุไหนนะครับที่เอามาแบ่งปันกัน ให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ท่านอื่นนะครับก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับจะได้นำมาบอกกล่าวกันต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็นำข้อมูลที่สำคัญมากๆณตอนนี้เนี่ยมาฝากทุกท่านมี5กลุ่มคนครับที่จะโดนยกเลิกบัตรแล้วบอกเลยว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ยได้เงินเยอะด้วยนะครับถ้าไม่อยากจะโดนยกเลิกนะ ก็ใจเย็นนะครับจะทนหน่อยเพราะเดี๋ยวเงินจะเข้าเยอะมากในบัตรสวัสดิการสำหรับในเดือนพฤศจิกาครับจะได้เพิ่มอีกต้อง850 บาทนะทำรายละเอียดเงื่อนไขที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชมและเจอกันใหม่คลิปต่อไป